สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขายบ้านขายช่องอีกแล้วนะครับรายการที่ขายอสังหาราคาโคตรดีนะครับในทำเลฮิตของกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้นะครับผมพากลับมาที่โครงการมีเท่าไหร่ก็ขายไม่ทันนะครับก็คือคอนโดลุมพินีวิลล์พัฒนาการเพชรบุรีตัดใหม่นะครับซึ่งอยู่ตรงถนนพัฒนาการซอย ยี่สิบหก นั่นเองครับ โดยตัวโครงการนะครับตั้งอยู่บนถนนพัฒนาการนะครับซึ่งเชื่อมกับทางไปสุขุมวิทหรือว่าทางไปศรีนครินทร์ได้ง่ายมากเลยครับซึ่งสถานที่ใกล้เคียงที่ชัดๆเด่นๆเลยก็คือสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนั่นเองครับตัวโครงการนะครับจะแบ่งเป็นถึงเจ็ดตึกด้วยกันนะครับและห้องที่เราจะพาไปดูวันนี้นะครับอยู่อาคาร C นั่นเองครับโดยห้องนี้นะครับอยู่ชั้นห้านะครับอาคาร C ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องจริงกันเลยครับห้องนี้นะครับเข้ามานะฮะจะรู้สึกว่าห้องเนี่ยค่อนข้างสบายตานะครับเนื่องจากโทนห้องเนี่ยเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับมีเล่นลวดลายที่ฝาผนังทางด้านห้องนั่งเล่นแล้วก็ทางห้องนอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกัน อย่างละเอียดนะครับทีละห้องนะฮะ ห้องนอนนะครับจะมีตู้เสื้อผ้า built-in นะครับมีเตียงขนาดห้าฟุตพร้อมฟูกแล้วก็มีโต๊ะข้างเตียงนะครับแถมให้คุณลูกค้าไปเลยนะฮะ ดูที่ลายกำแพงนะครับจะมีลูกเล่นนะครับที่เจ้าของเนี่ยได้ ตกแต่งเอาไว้นะครับค่อนข้างสวยนะครับเหมือนกับห้องตัวอย่างเลยนะฮะแต่ลูกค้าจะได้ห้องนี้ไปจริงๆเลยนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างนะครับห้องนี้จะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับถือว่าหายากมากๆเลยนะฮะเป็นแรวิวนะครับเพราะว่าหนึ่งตึกนะครับตึกเดียวเท่านั้นที่มีวิวสระว่ายน้ำก็คือตึก C นั่นเองนะครับวกกลับมาที่โซนห้องนั่งเล่นนะครับจะเห็นได้ว่าทางซ้ายเนี่ยมีสมาร์ททีวีนะครับขนาดถึง สี่สิบสาม นิ้วติดกำแพงไว้ให้นะครับแล้วทางด้านขวามือเนี่ยมีโซฟาขนาดใหญ่นะครับซื้อเนี่ยตัวเป็นหมื่นเลยนะฮะ ต่อมาที่โซนครัวนะครับห้องนี้ก็มีเคาน์เตอร์ครัว built-in นะครับและทางซ้ายมือเนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้านะครับสำหรับใครที่ซื้อใหม่แล้วไม่อยากได้เป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ยสามารถเอาโต๊ะทานข้าวนะครับเข้ามาวางได้เลยนะครับ โซนสุดท้ายนะครับก็เป็นโซนห้องน้ำนะครับเนื่องจากเป็นห้องไซส์ ยี่สิบหก นะครับห้องน้ำจึงมีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีที่กั้นนะครับระหว่างโซนเปียกโซนแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท่านผู้ชมฟังกันอีกรอบนะครับลุมพินีวิลล์พัฒนาการเพชรบุรีตัดใหม่นะครับขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตรชั้นห้านะครับวิวสระว่ายน้ำนะครับห้องนี้เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทุกท่านได้เห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะครับจะได้ไปทุกอย่างเลยนะฮะห้องนี้นะครับคุ้มสุดๆนะครับเปิดราคาเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับใครสนใจนะครับแต่มีคำถามด้านการกู้สินเชื่อนะครับสามารถสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับเพราะว่าทางทีมงานเราเนี่ยดูแลจนถึงขั้นโอนเลยนะครับ ต่อไปนะฮะไปดูกันที่ส่วนกลางนะครับ ทางคอนโดจะมีร้านสะดวกซื้อนะครับ หรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองนะครับ มีฟิตเนสนะครับ มีห้องสมุดนะครับ มีสระว่ายน้ำมีสนามเด็กเล่นนะครับ มีสนามบาสแล้วก็ ที่จอดรถรวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยอย่างเข้มนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสไตล์ลุมพินีเลยนะครับ ใครนะครับกำลังหาคอนโดใกล้ทองหล่อเอกมัยศรีนครินทร์หรือว่าเพชรบุรีเนี่ยในราคาล้านกลางๆ ต้องที่นี่เลยครับ รีบเลยนะฮะคอนโดลุมพินีวิลล์พัฒนาการเพชรบุรีตัดใหม่ครับ
เป็นไงบ้างครับกับคลิปที่ผมเพิ่งนำเสนอไปนะครับ หากใครสนใจอสังหาตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง หก สี่ สอง หก สาม หก หรือว่าช่องทางนะครับผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ และเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจที่จะติดตามบ้านและคอนโดนะฮะหลังต่อไปที่ผมจะนำเสนอเนี่ยสามารถติดต่อได้ช่องทางนี้เหมือนกันครับ และสุดท้ายนี้นะครับ หากท่านใดนะครับสนใจที่จะขายบ้านหรือคอนโดนะครับในกทมนะฮะสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีทีมงานนะครับคอยรับซื้อบ้านและคอนโดเนี่ยทั่วทั้งกรุงเทพนะครับ แล้ววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ